คลิปยังไม่ลงนะมีคนมาถามแล้ว
เมียใส่แล้วไม่เห็นเวลาเราออกไปเที่ยวอย่างเงี้ย
เห็นถึงจิตใจอ่ะ
เฟียว
คือมันเฟียวมากแล้วสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเห็นแต่งหน้าสวยอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกกันค่ะ ทุกคนนี้
เออ
<laughs> มีความยังไม่ตื่นนิดหน่อยนะคะที่รัก
พี่ตื่นแล้ว
ที่รักครับพี่อ่ะจะพาที่รักออกไปข้างนอก
ไปไหนอ่ะ
ไปตัดแว่นใหม่
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยจิวรู้สึกว่าจิวอยากให้จอร์ดอะได้แว่นดีๆสักอันหนึ่งได้เลนส์ดีๆสักอันหนึ่งนะคะเพราะว่าทำงานหน้าจอแบบเยอะมากทั้งวันอะคือถ้าไม่จอมือถือจอ
โอ้โห
iPad ก็จอคอมอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้ยเริ่มเบลอร์แล้วเริ่มเบลอร์แล้ว โอ้ย
ร้านเนี้ยเขาเป็นร้านแว่นที่มีเครื่องมือในการวัดสายตาที่แบบล้ำมากทันสมัยมากสามารถวัดสายตาของเราได้เนี่ยทั้งหมด 1,500 จุด
อ๋อคือไม่ใช่แบบโอซาคูแล้วที่แบบไปดูไอ้ตัวอักษรคืออาจจะดูแต่ว่ามีเครื่องช่วยที่ละเอียดมากกว่าโอเค
ใช่ ไม่ใช่เลย อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าเขาบอกกันว่าล้ำมาก
โอเค
ด้วยเครื่องด้วยเลนส์ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะตัดเลนส์เฉพาะตาของเราได้ด้วย
โอ้เหมือน tailor-made
คือตัดให้เหมาะกับการใช้งานของเราเหมาะกับสายตาแล้วก็เหมือนสุขภาพของตาเราอะ
เฟียว
คือมันเฟียวมากแล้วเขารู้สึกว่าเขาอธิบายที่รักอาจจะแบบไม่ค่อยถ่องเท่าไหร่รู้จักถ่องปะ
โอ้แต่ฟังดูแค่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะเออเครื่องที่มันละเอียดเกินกว่าที่เราคาดการณ์อ่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ที่รักได้ลองสัมผัสแล้วเขาก็อยากตัดเองด้วยอยากรู้ว่าแบบสายตาเราเป็นยังไงมันอาจจะไม่ใช่แบบสั้น25 50 75อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันน่าจะมีความละเอียดมากกว่านั้นคิดว่าอย่างนี้นะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปวัดสายตากับจักษุแพทย์จริงๆอีกทีหนึ่งที่ร้านนะคะเพราะฉะนั้นเขานัดกับทางร้านขอถ่ายไว้แล้วด้วย
โอเค
ไปออกไปกันเลยค่ะ
แม่ไปไหมนี่จะไปวัดกันนะเนี่ย
ไปวัดสาธุ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ถึงแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นศุภฤกษ์วิชั่นเซ็นเตอร์นะคะเขามีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลินิกที่ตรวจสายตาวัดค่าสายตาแล้วก็มีโซนที่แบบเราสามารถเลือกเลนส์แล้วก็เลือกกรอบแว่นที่แบบมีมาตรฐานมีหลายยี่ห้อให้เราได้เลือกนะคะก็ถึงแล้วมาไม่ยากเนาะที่รักเนาะเข้าไปดูกันเลยนะคะเพราะว่าเขาอยากให้ที่รักได้วัดสายตากับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วก็วัดด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยมากที่สุดนะตอนนี้เลยอะ
ใช่ใช่ใช่พี่ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม ไป ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แจ็คนะครับแล้วก็อันนี้พี่หมอเอ็กซ์นะครับนายแพทย์
อ่า
พี่หมอ
ศุภฤกษ์ใช่
ครับผม
ครับ
ใส่แว่นแต่ว่าไม่ตัดเลนส์ครับ
จริงๆถ้าเกิดว่ามีค่าสายตาสั้นหรือสายตายาวแล้วก็ไม่ได้ตัดแว่นเนี่ยเราจะมีการเพ่งค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นจะปวดศีรษะหรือปวดตาได้ครับ
อืม อ่า
นี่แหละครับผมนี่วัดว่าตาไม่ดีเนี่ย
ครับ
อยากเล่นเกมเอาถ้ายิงเริ่มไม่โดนคือพอก่อนละปวดตา
เออ จะมีตรวจสุขภาพตาเบื้องต้นให้ด้วยนะครับจะดูภาวะความเสี่ยงในการเป็นต้อหินต้อลมต้อกระจก
เดี๋ยวไปวัดค่าสายตาโดยคอมพิวเตอร์ครับเรามีเครื่องเด็กอยู่ข้างบน
ครับ
นี่
ได้เลย
ภรรยาผม spoil มาบอกเครื่องเจ๋งมากตรวจปุ๊บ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 มีความละเอียดหลายจุดมาก
ฮะ คือจริงๆเราใช้ระบบดิจิตอลนะครับใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเรานำเข้าเครื่องนี้จากเยอรมันนอกจากที่จะตรวจวัดสาย ตาได้แล้วอะครับจุดโฟกัสตาหรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยอยากลองว่าเฮ้ยใส่แว่นแล้วสวยไหมในมุม180องศาเรามีเครื่องทดลองให้เห็นและเลือกแว่นกัน
มีแว่นที่เมียใส่แล้วไม่เห็นเวลาเราออกไปเที่ยวอย่างนี้ไหม
เอ้ย นั่นน่าจะขายดีมากนะถ้ามีอันนั้น
เรานี่มัน
บัตรประชาชนอย่าเพิ่งมาตีคนอื่น
ได้ได้
จับเลยจับกล้องเลยจับกล้องเลย
เอาไว้ก่อน
อะไรเนี่ย
แล้วก็อันนี้เขาคงอยากได้แว่นที่ติดตามสามีไปทุกที่ได้
เดี๋ยวเขาจะซื้อ AirTag
ตรงนี้ค่ะ อาจจะซื้อ
ที่รักก็คือมีแว่นที่แบบว่าเห็นทะลุกำแพงเห็นผัวอยู่ตลอดไหม
เออ เห็นถึงจิตใจอ่ะ
ติดใจ
เห็นถึงจิตใจอ่ะ
ได้
ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า iProfiler Plus ครับเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่ใช้วัดค่ากระจกตานะครับค่าสายตาสั้นยาวเอียงนะครับแล้วก็ผิวกระจกตาว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้มีความพิเศษก็คือจะใช้ค่าพวกนี้ไปตัดเลนส์เฉพาะบุคคลได้นะครับหรือเราเรียกว่า iScription
เหมือนสูทก็คือ tailor-made เลย
ใช่เทียบกับการตัดสูทได้เจ้าตัวนี้นะครับจะถูกยิงไปตัวนู้น Visufore 500 เป็นเครื่องมือของ ZEISS เหมือนกัน ตัวนั้นเป็นตัวเปลี่ยนเลนส์แบบดิจิตอล
ครับผม
สมัยก่อนเราต้องใช้มือจุ๊บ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 
อืม ใช่ที่ใส่แว่นแบบ cyberpunk
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่ามีแว่นเดิมมาด้วย เราจะใช้เจ้าเครื่องนั้นนะครับเป็นเครื่องมือของ ZEISS เหมือนกัน VisuLens 550 ตัวนี้เอาไว้
อ๋อ
test ว่าเอ๊ะตัวแว่นเดิมค่าสายตาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับสั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
โอเคเราไม่มีฉะนั้นเราตัดเครื่องนั้นไป
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ทกันที่เครื่องนี้
ครับ
ทีนี้คางวางมุมนอกหน้าผากชิดแตะด้านบนนะครับ
โอเคครับหน้าผากชิด
ดีมากครับผม ดีครับอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเอาหน้าออกได้เลยครับ
แล้วตาในจอพี่อ้วนเปล่า
อ้วนมันจะดูแบบ chubby มากกว่าคนอื่นหน่อย
จริงเหรอ บ้าบอตาต้องเหมือนกันสิ
คอมพิวเตอร์นี่ใช้วันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงเอ่ย
ไม่กล้าบอก
ไม่ครับ
ผมว่า
แสดงว่าน่าจะเยอะมาก
10ผมว่า12
12
อ๋อเยอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย้โหละเอียดมาก นี่เราใช้เวลาในการวัดประมาณ
4 วัน
เฮ้ย
40 นาทีเลยเหรอ
40 นาที
อ๋อเนี่ยเราก็เลยต้องนัดมาก่อนไงคุณหมอเขาก็
สรุป ผม
สรุปแล้วเป็นไงฮะ
ไม่มีค่าสายตาใช่ไหมครับ
อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ค่าสายตาเนี่ยด้านขวานะครับมันจะติดค่าสายตาบวกค่าสายตายาวเล็กน้อยครับอยู่ประมาณ 25 นะครับ
เป็นยาวแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ส่วนใหญ่คนจะชอบเข้าใจผิดว่าเอ๊ะยาวเนี่ยแปลว่าอุ้ยเราแก่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับสายตายาวเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่สายตาของคนเราเนี่ยโดยมากจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ1คือส่วนที่มองไกล2คือส่วนที่มองใกล้เราบอกว่าสายตายาวของคนแก่เนี่ยมันเป็นความเสื่อมของอวัยวะนั่นแหละมองใกล้ๆเนี่ยปกติมันชัดพอเราอายุประมาณนึงและเราต้องยืดออกนะครับให้มันชัดขึ้นเนี่ยนั่นแปลว่าต้องเรียกว่าค่าสายตายาวตามอายุ ถึงจะถูกยาวตรงนี้คนละส่วนกัน แล้วก็มีค่าสายตาเอียงนะครับ
ผมสงสัยมานานมากครับไม่มีใครอธิบายจนผมเข้าใจได้เอียงคืออะไรครับ
โดยมากนะครับจะเกิดจากผิวกระจกตาเราที่มันราบเรียบไม่สม่ำเสมอกัน พอมันไม่สม่ำเสมอกันนะครับ มันเกิดความขรุขระแสงเนี่ยเวลาเขาเดินทางผ่านเข้ามาดันไม่ตกอยู่ที่จุดเดียวกัน แสงมันเลยแตกแยกออกเป็น2แกนแนวตั้งกับแนวนอน ทีนี้พอเขาตกไม่เท่ากัน มันก็จึงเกิดค่าสายตาเอียงไอ้แกนอกทำไมถึงมีแกนองศาเอียงนะครับ เราต้องปรับแกนเนี่ยให้มันตรงเพื่อให้เส้น2เส้นเนี่ยแสงแนว2แกนนะครับมันมารวมจุดกัน
อ๋อ
ตกได้พอดี มันถึงจะภาพจะคมชัด
เออ ไอ้แกนเนี่ยคือเหมือนแบบโพยว่าจะต้องแก้เท่าไหร่เพื่อให้เอียงเนี้ยหายไป
ใช่ต้องบิดเท่าไหร่ ใช่ ให้เอียงเนี่ยมันมาตกที่เป็นจุดเดียวกันได้พอดี เนี่ย ถ้าคุณจอมีค่าสายตาเอียงแล้วไม่ได้แก้ เวลาที่เรามองไฟตามท้องถนนน่ะ ไฟมันจะฟุ้งเป็นแกรเยอะมากกว่าปกติ หรือว่าเวลาเราขับรถกลางคืนน่ะ เวลารถคันที่สวนมาครับ ไฟมันจะสว่างโล่งแบบวาบมา แสงมันจะรวมกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สั้นยาวเนี่ยมันคือเบลอ
ใช่
แต่เอียงอ่ะมันคือ sharpness คม
ใช่ มันคือความคมความครับผม
โอเค โอเคครับ
อันนี้เราก็จะตรวจสุขภาพลูกตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับว่ามีปัญหาอะไรไหมมีช่องมุมตาแคบหรือเปล่าหรือว่าผิวกระจกตามีความผิดปกติอะไรไหมนะครับ
ค่ะ
นักทัศนมาตรเนี่ยช่วยวัดนะครับก็จะมีรายงานผลเป็นเรื่องของคลื่นที่ผ่านมาเข้ากระจกตาไปยังจอประสาทตานะครับตัวนี้ที่น้องเขาให้ลองเลนส์ปกติกับตัวเลนส์ iScription หรือเลนส์เฉพาะบุคคลตอนต้นที่เราพูดถึงการตัดสูทนะครับใส่แว่นให้มาเหมาะกับเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสังเกตว่าตาด้านขวาครับถ้าให้ลองเลนส์ปกติก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างส่วนตาด้านซ้ายเนี่ยเวลาลองเลนส์พิเศษ iScription เนี่ยการมองเห็นจะดีกว่าเนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัว indicator หรือดัชนีที่บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวกราฟแท่งสีฟ้าเนี่ยมันเลยจากในโซนปกติโซนสีฟ้าครับเกินมากกว่า3แท่งเนี่ยจะบ่งบอกว่าการใช้เลนส์ iScription เนี่ยมันดีนี้มันดียังไงเดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะครับการใส่เลนส์ปกติที่ไม่ใช่
อืม
iScription สังเกตว่าเวลาการมองกลางคืนเนี่ยจะมีแสงฟุ้งแสงที่ฟุ้งตรงนี้ไหมครับ
อ๋อยิ่งใหญ่ยิ่งไม่ดี
ใช่อันเนี้ยพอใส่
ค่ะ
iScription นะครับมันรวมภาพได้ตัวการฟุ้งของแสงในช่วงกลางคืนสมมติว่าเราเวลาเรามองรถยนต์อะไรเงี้ยครับไฟรถยนต์ที่
Prescription
ที่สวนกับเรา
ส่วนกับเราหรือว่าตามหลังรถกระบะแล้วแบบมีไฟท้ายอะไรเงี้ยหรือไฟสัญญาณจราจรอะไรเงี้ยครับภาพมันจะรวมได้การฟุ้งของภาพเนี่ยจะน้อยลงอันนี้เป็นข้อดีของเลนส์ iScription
ของจอร์จผ่านไปนะคะ ต่อมาตาจิ๋วตรวจบ้างค่ะ ก็ขั้นตอนเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ตรวจด้วยเครื่องของ ZEISS ทั้งหมดเลยค่ะ
เลือกกรอบครับเลือกกรอบครับอยากได้แบบว่าเราไม่ขี้เกียจที่จะใส่มันเพราะว่าด้วยความที่ผมไม่ได้สั้นยาวเยอะใช่ไหมครับฉะนั้นผมถอดได้แล้วพักสักพักหนึ่งมันจะไม่อยากใส่
ไม่อยากใส่
ใช่ฉะนั้นอยากได้แบบไร้ขอบ
ไร้ขอบไร้โอเค
อะไรแบบ
คือจริงๆเราก็คงอยากใส่แบบสบายๆสามารถใส่ได้ทั้งวันไม่รู้สึกรำคาญ
ใช่ครับ
ถ้างั้นที่มีหนึ่งตัวที่อยากแนะนำแบรนด์ Hartmann
โอ้ยคือดูจากข้างนอกก็รู้แล้วว่าเบา
ด้วยความที่มันน้ำหนักเบาแล้วมันยืดหยุ่นได้แต่น้องหักไม่ได้นะหักไม่ได้ต้องใช้เครื่องมือเท่านั้น
จริงเหรอ
พวกนี้เป็น stainless steel ที่เป็น medical grade
เป็นเลนส์ iScription ด้วยครับ เป็นเลนส์ ZEISS แล้วก็แว่น Hartmann ครับ
แต่ขาพับมันจะเป็นแบบวงกลมแนวนอน
ใช่
น่ารักน่ารักเออก็คือแบบมีดีไซน์นะอ๋อแต่เดี๋ยวเรื่องขาเดี๋ยวมันค่อยไปจูนใช่ไหมครับ
ใช่
ปรับได้ใช่
เนี่ยเหมือนไม่ใส่เลยนะ
อันนี้ไม่ใส่ค่ะ
อ่าเหรอ
แกล้งเขาทำไมเนี่ย แล้วแบบช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรด้วยไหมคะ
อันเนี้ย Hartmann เนี่ยที่ลด 10%ทุกรายการร่วมกับเลนส์แต่ว่าถ้าเกิดจะถามตัวโปรโมชั่นที่ต้องแนะนำอีกตัวหนึ่งเป็นแว่นที่คุณภาพดีเหมือนกันก็คือ Levi's
อ๋อเป็นของรีวายจะมีอันนึงอยู่แล้วด้วย
อ๋อน้องจิ๋วใส่อยู่แล้วใช่ไหมฮะรีวายเนี่ยเนื่องจากว่าวัสดุเขาค่อนข้างดีนะครับแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบานะฮะตัวเนี้ยศุภฤกษ์กับรีวายได้มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะ
ใช่
ปกติแล้วอ่ะกรอบและเลนส์ที่เลนส์ ZEISS เนี่ยประมาณ 7,500 ถึง 8,000 แต่ถ้าตอนเนี้ยมาซื้อที่ศุภฤกษ์ถึงสิ้นปีเนี้ยนะครับจ่ายแค่ 5,500 ตัวเองลดไปเลย 2,500 3,000
ก็คือจาก7,500เหลือ5,500
ใช่ใช่
แล้ว
รีวาย
อันนี้คือรวมการตรวจอย่างละเอียด
ทุกอย่างครบหมดเลยตัวเองจ่ายแค่ 5,500
จริงเหรอ
ได้ทั้งกรอบ
คือราคาดีอ่ะ
เฮ้ยนี่คือ entry ที่ดีมากเลยอ่ะ
แล้วเลนส์ก็คือเลนส์ ZEISS นะกันแสงสีฟ้าให้เรียบร้อย
เฮ้ย
ใช่ได้ตรวจแบบละเอียดด้วย
ได้ตรวจแบบละเอียดด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองดู
ตรวจก็คุ้มแล้วอ่ะ
อย่างน้อยมันได้ตรวจที่แบบค่าที่มันแม่นยำมากขึ้นกว่าปกติทั่วไปอะแล้วก็ได้เลนส์ที่ดีอ่ะ
อืม
เออจริงๆคุ้มแล้วนะ
ชอบแบบแว่นแฟชั่นรีวายก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดจะแว่นฟังก์ชันที่น้ำหนักเบา Hartmann ก็ตอบโจทย์ แต่เลนส์ที่วันนี้ที่อยากจะแนะนำคือเลนส์ iScription ที่ออกแบบมาเพื่อน้องจิ๋วน้องจอร์จโดยเฉพาะ
ที่เคยใช้แบบกรอบของรีวายอ่ะ
อืม
คือเขาก็เบาแล้วนะคะ
ดีไหม
ครับ
ใช่ดีค่ะดี
น้ำหนักเบา
อันนี้คือ
รีวายเขาก็คือทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
ใช่
เป็นแบรนด์คุณภาพอยู่แล้วแหละ
อันนี้คือเบามากก็ถือว่าสบายนะสบายมาก
มี5,500 คุ้มเลนส์พร้อมกันแสงสีฟ้าด้วยนะ
ใช่ นี่ขุ่นๆเทาๆวะ
อันนี้ก็ได้
พี่ให้เลือกสัก3อันแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปลองพี่มีเครื่องลองแว่นนะครับ ถ่ายรูปได้ 180 องศา
อืม
เห็นทุกมุมว่าแว่นแบบไหนที่เราจะใส่แล้วหล่อที่สุดนอกจากนั้นยังวัดจุดโฟกัสตาได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีด้วยกัน
อันนี้คือกล้องหมดเลยนี่
ใช่ครับ
ขนาดรถพี่ยังมีกล้องแค่4ตัวเองนะ
มันจะ detect ประมาณ
อ๋อ
45 ล้านจุด ถ้าสีฟ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเราอยู่ไกลเกินไป
เฮ้ย
ถ้าเข้าใกล้ๆมากเป็นสีแดงๆเลยเห็นไหม
พอดีปุ๊บพอดีปุ๊บ
สมมติว่าคนที่ค่าสายตาเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะมองตัวเองไม่เห็น เราก็จะเอาเครื่องเนี้ยครับมาถ่าย แล้วก็ compare ได้ว่าแว่นแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับหน้าเขาไหมนะครับผม
อ
ใชื
ม
่
สรุปพี่จิ๋วเลือกเป็นอันนี้อุ๊ยมันเข้ากับสีผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูไม่แบบแมนจนเกินไปนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลือกเป็นรีวายอันนี้นะคะ ในราคา budget ที่แบบราวๆ5,000นะ ก็คือว่าเขาอะจะตัด2อันเลย
อ่าฮะ
<laughs> อันนี้ก็รู้สึกว่าแบบใส่ง่ายใส่ได้ทุกวันจริงๆ อันนี้คือด้วยเราใส่แมสหน้ากากลายเสือด้วยแหละ
อือหือ
แต่อันเนี้ยคือรู้สึกว่าโปรอ่ะก็มีแบบไว้สำรองหรืออันนี้หาไม่เจอเจออีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ย2อันเลยนะ
อืม
เย้ เหมาะกับเลนส์อะไรคะค่ะ
ถ้าเป็นแนะนำคุณจิ๋วเนาะมีปัญหาในการขับรถกลางคืนไอ้พวกภาวะแสงฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะถูกกำจัดได้ออกไปเลยนะครับด้วยเลนส์ ZEISS i.Scription มันเป็นเทคโนโลยีนะครับที่เอาค่าที่เราตรวจวัดทั้งหมดทั้งจากตัวเครื่อง iProfiler by ZEISS นะครับกับตัวที่เราวัด
ค่ะ
manual ด้วยมือนะครับผมมาคำนวณร่วมกันนะครับมันก็จะลดเรื่องภาวะของแสงในเวลากลางคืนนะครับแก้ไขทำให้เรามองเห็นได้คมชัดขึ้นนะครับแล้วก็เบาสบายตาแต่ตัวเนี้ยจะเป็นเลนส์แลบผลิตใหม่เฉพาะคุณจิ๋วเลยใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ ต้องสั่ง จากแลบแล้วก็คือผลิตเพื่อการใช้งานของจิ๋วและตัวจิ๋วเองคนเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
เนี่ยแหละ tailor-made ของจริง
Bespoke
ใช่แบบว่าเหมาะกับดิฉันนะคะ
ของเขาก็เป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้า ซึ่งตัวเนี้ยเราจะเรียกว่า
อ๋อ
Duravision Platinum Blue Protect คุณสมบัติของเขาก็คือจะมีสารป้องกันแสงสีฟ้าเคลือบอยู่
นี่คือถ้าเกิดเราใส่เลนส์นี้มองฟ้านะเห็นเป็นสีเทานะ
มันไม่ได้ป้องกันฟ้าอย่างนั้น
ไม่เทา
อ๋อเหรอ
มันไม่ใช่แต่คนเขาเข้าใจผิด
ไม่ใช่
ก็คือกรองแสงสีฟ้าสีอมม่วงที่มาจากดิจิตอลต่างๆ
ที่เป็น ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ของจิ๋วมันกรองแสงด้วยไหมคะ
กรองแสงด้วยครับ
อ๋อมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่เลย
ของที่รักมันคือที่สุด
ของจิ๋วคือตัวท็อปเหรอคะ
ใช่สุดซอย
ใช่ครับ
คือถ้าเป็นรถก็ AMG อะไรอย่างนี้
ก็ใช่
ตัวแต่ง
ก็ใช่ ใช่ใช่ คนเรามีตาซ้ายตาขวาไงมาสองก็รวมกันทั้งหมดเป็นสี่นี่ไงสี่ท็อปเก่งท็อปเก่ง
ช็อปเก่ง
ฮัสแมนคนละอันแล้วก็รีวายส์คนละอัน
อันนี้เป็นรีไวของจอร์จนะคะแล้วก็นี้รีไวของจิ๋วคนละอัน
รีวายก็จะดีตรงที่ว่าเราก็จะสามารถแบบไปทุกที่ได้เลยอะแต่ที่บ้านเอาไว้บนห้องหรือติดตัวหรือยังไงก็ได้เลยอะนึกออกใช่ไหมรีวายจะใส่ง่าย
แบบ ใช่มันง่าย อันนี้ดีรุ่นนี้ดี
ง่าย
คลิปยังไม่ลงนะ มีคนมาถามแล้วจากสัปดาห์หันเจ็ดอะมีคนมาถามแล้วว่าไปร้านไหนเพราะว่าอยากตัดแว่นมากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
ใช่ ต้องทำตัวเตี้ยๆมันเห็นเป็นแสงสีม่วงตกอยู่ที่หน้าเลนส์เต็มเลย
อ้าวเหรอ
อ๋อเอาไว้เปลี่ยน UV เฉยๆครับเป็น UV
ลองส่องเขาหน้าสิ
แต่ ส่งไม่ได้ครับอันตราย
เห็นไหม มีแต่พี่หมอที่คอยปกป้องพี่
ของคุณจอเนี่ยตัดเป็นเลนส์ ZEISS เหมือนกัน ค่าสายตามีแค่สายตาเอียงเฉยๆครับเป็น ZEISS single vision คือเป็นเลนส์ชั้นเดียว
ครับ
aspheric นะครับ
แบบสัมผัสแรกเลยคือแสงสบายขึ้นแค่ฟึบเข้าไปอ่ะรู้สึกสบายเลยแน่ๆแหละน้องปกติเราไม่ใส่เลนส์ตัดพอใส่ปุ๊บอันนี้คมเลยเห็นผมอ้วนเป็นพิกเซลเดียวเรียงแบบสวยงามอ่ะ
อันนี้ก็คือเลนส์ที่ดีอันนึงเลยอยากรู้ว่าชัดมากขึ้นเป็นยังไงก็ต้องลองมาตัดที่นี่นะคะ
ใช่
เพราะว่าเครื่องที่จะวัดอะไรเงี้ยเขาก็แบบมีครบครัน
ถ้าไม่เจอจริงๆอ่ะมันจะไม่รู้จักเล่นมือถือวันหนึ่ง10 ชั่วโมงเนี่ยก็เล่นได้ไม่มีปัญหาเลยพี่คือโอเคเล่นได้กูดีใจด้วยแต่เมื่อวันหนึ่งที่ตาเราอ่ะมันเริ่มเสื่อมสมรรถภาพอ่ะเพราะนั้นอ่ะเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเข้าใจแล้วว่าสบายตาแปลว่าอะไรแล้วอันเนี้ยมันคือแบบแค่ปุ๊บเข้ามาแล้วมันสบายตา
มันชัดแบบชัดกว่าชัดที่เราเคยชัด
<laughs> ชัดกว่าชัดนี่อันนี้มันจะเรียบร้อยเรียบร้อยใช่ไหมจะดูเนียบๆใช่ไหม
สวป
เนี่ยมันก็จะทะมัดทะแมงเลย
ใช่มันจะดูมีความแบบแฟชั่นขึ้นมาหน่อย
พี่เท่ขึ้นมาเลยไหม เท่ขึ้นมาเลย
เท่ขึ้นมาเลยเนี่ยอยากให้ดูแบบ detail ข้างๆ ตรงนี้มันก็จะแบบมีลายแล้วก็มีรีไว
อ้วนชี้หน้าพี่เหรอ
นี่แน่
<laughs>
อยู่ใจใจจิ เนี่ยมันก็จะแบบมีชื่อรีไวตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบกรอบดำไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจะแต่งตัวยาก
ใช่ ใช่
เพราะจริงเอาจริงๆนะมันก็มีความเฟี้ยวในทุกชุดนะเวลาเราใส่อะ
คือดำทองเนี่ยพี่ว่ามันคือความเท่นะเท่ที่เป็นมิตรกับผู้ชายคือพอผู้ชายหยิบดำทองมาติดแฮชแท็กเท่ก่อนละทีนี้ก็ไปผสมกับชุดการแต่งตัวแล้วอันนี้มันแต่งตัวไม่ยาก
ใช่ วันนี้ลุคที่คือ complete เลยนะ
ใช่ไหม
แขนเสื้อสีดำด้วยแล้วก็กรอบเลนส์แบบสีดำด้วย
อืม อืมเสื้อพี่ก็สีทองเนี่ยพอดีเลย
สีเขียว
เออเหรอ นี่สีเขียวเหรอ
คุณหมอคะอาจจะต้องตรวจตาอีกสักพักหนึ่งนะคะ เห็นเสื้อเป็นสีทองยังไม่ไหวแล้วนะเกินไป
โอเค
เฮ้ยดีอันนี้เข้ากับชุดนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
เลนเพื่อฉันโอ้ยที่รัก
เทเลเมตร
มันดี เนี่ยมองไปฝั่งโน้นย่างเนยสีแบบจืดมากแล้วก็แบบ
เฮ้ยอันนั้น
มัวๆนิดนึงปุ๊บอ่ะ
ร้านย่างเนยนั่นสาขาเชียงใหม่นะ
อยู่ตรงนี้
เอาเหรอ
ก็มีรัชดาก็มีว่ามันไม่ได้มองไกลขนาดไม่ใช่แว่นขยายขยายยังไง
เอาเหรอ เอาเหรอ
ความรู้สึกมันดีมากเลยที่รักมันเคลียร์
ผมคอสบายไหมอันนี้ของอ้วนมีสายตาไหม
แต่สบายเลย มีค่ะก็
เออ
ที่วัดไว้วันนั้นเลย
อ่า
อันนี้จะมีความเบากว่าหน่อยแต่ว่าไม่ได้แปลว่านี้หนักนะอันเนี้ย ดีตรงไหนหรอปะอันนี้คือดีตรงที่ราคา
ใช่ที่แต่ตาเลย
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างของจิวเนี่ยมันจะเป็นกรอบมีความสี rose gold อันนี้มันก็จะสวยสไตล์ผู้หญิง เอาจริงๆนะ เดี๋ยวนี้ใครที่แบบแต่งตัวหน่อยอ่ะ มันจะต้องมีความ rose gold ในตัวสักนิดหนึ่ง เพราะสี rose gold มันก็กำลังมานะคะ แล้วก็ด้วยความที่ข้างนอกเนี่ยคือคิดว่ามันน่าจะเป็นสีออกน้ำตาลนะ ด้วยความที่เป็นความ matte เนี่ยมันก็จะได้ความที่ทันสมัย มีความเฟี้ยวหน่อยๆ feeling ดีมาก ดีมากๆ แล้วก็อันเนี้ยของจิวจะต่างจากจอร์จนิดนึงนะคะ เพราะว่าของจิวต้องตัดเป็น iScription เพราะจิวมีปัญหาเรื่องสายตาเอียง
อืม
ก็มียาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งค่ายาวด้านขวานะคะ 0.38 ด้านซ้ายที่สั้น 0.25 เลนส์เนี่ยด้วยความที่เขาลงท้ายด้วย
อืมเอียง
8 เขาไม่ได้ลงท้ายด้วย 25 50 อะไรเงี้ย อันเนี้ยคือ iScription
คือมันละเอียดกว่า
มันละเอียดกว่า แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่าทาง ZEISS อ่ะเขามีแบบนี้ด้วยทุกคน คือใครที่แบบตัดเลนส์แลบที่เป็นแบบเนี้ยเขาแถมตัวที่ฆ่าเชื้อ UV ของแว่นด้วย ก็เพิ่งรู้เหมือนกันวันนี้
อ๋อ
แต่เอาจริงๆก็คือแค่เลนส์กับกรอบแว่นอ่ะก็คุ้มแล้ว เพราะฉะนั้นใครสนใจตัดแว่นตอนนี้นะคะ รีบๆมาเพราะว่าหนึ่งเลยมันจะต้องจองคิว เพราะที่นี่นะคะ มีลูกค้าค่อนข้างเยอะต้องบอกงี้ก่อน แล้วก็ครั้งหนึ่งในการที่จะวัดสายตามันใช้เวลาค่อนข้างแบบละเอียดหน่อย มันเลยต้องมีการจองต้องเว้นระยะห่างใด ๆนะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ ทางช่องทางที่แบบจูนขึ้นให้อยู่นี้เลยนะ ก็สามารถที่จะแบบเข้ามาลองวัดสายตา แล้วก็ตัดแว่นเลือกชมกรอบแว่นได้เลยทั้งของ Levi's นะคะ แล้วก็ของ Halfman แต่ส่วนตัวนะจิวเชียร์ให้น้องๆเนี่ยเลือกเป็น Levi's มากกว่าเพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาตอนนี้เพราะว่าเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะพาคุณพ่อคุณแม่มาก็ได้หรือว่าจะพาเพื่อนมาก็ได้ หรือจะพาแฟนมาก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ คิดว่ามันละเอียดมากๆแล้วแหละเนาะทุกคนโอเคบ๊ายบายค่ะ สวย